จักลมว่อยว่อยจักฝนสิตกรินพี่น้องเอ้ย ถั่วปีเราอีกบ่จักมื้อก็ได้กินดอก ตำบักถั่วปีเนาะ ยามนี้สุดยอดแล้ว ปิ้งปลา สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง กำลังสิเฮ็ดแต่งกินเนาะ เมนูแกงผักขี้เหล็กครับเช้านี้ หาเก็บผักก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องอีกเที่ยหนึ่งนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ยามมื้อเช้ามาเก็บผักขาไปใส่แกงผักขี้เหล็กครับพี่น้อง สิกำลังแต่งกินเนาะ มาเอาผักขาอยู่เรือนยายทัด แนมเบิ่งหม้องแกบครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังครับพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดชุดละยี่สิบบาทนั่นล่ะ มีพร้อมแกงเนาะ เดี๋ยวเราสิ ยายขอผักขาแหน่เด้อ แกงผักขี้เหล็ก ใส่ยอดผักขางามงามพี่น้อง ไปใส่แกงผักขี้เหล็ก พู้นน่ะ เดี๋ยวเก็บผักขาก่อนครับ ได้แล้วครับพี่น้อง เอาบ่เบิดดอก เพราะว่ามันหลายโพด อ่อมผักขี้เหล็กเราถ้วยน้อยหนึ่งหนึ่ง กินเอาเจาะ กินคาบเดียวครับ ยอดผักขี้เหล็ก เอ้ย ยอดนี่ก็งามงาม ไปเก็บบักพริกหลอก่อนครับ บักเขือคืนตกกกนี่ก็แบบ ตอนนี้ก็บ่เคยได้สุกครับ บ่ได้เหลืองเลย มันเป็นบักเขือคืนเปราะนะครับ แบบว่าบักเขือคืนพลอยเนาะ อีแม่เลาขุด เลาเอามันล่ะเนาะ มันลงหัวหัวบักใหญ่หนึ่ง เห็นอยู่ใน ปลูกใส่หัวมันใส่กระสอบ เก็บบักพริกหลอก่อนครับ มันบ่ได้สุกพี่น้อง มันแบบว่ามันตาย เอ๊ย มันอันนี้ก่อน มัน มันเน่าก่อน เก็บเป็นบักพริกหลอครับ เป็นลูกโดด ใบกะเพราก็งามงาม กับผักขะแยง อันนี้ ก็บ่เผ็ดเด้อพี่น้อง บักพริกบ่เผ็ดเดะนี่ แต่ว่ามันหน่วยน้อยลง มันเป็นแบบว่าต้นมันเฒ่าแล้ว เบิ่งสุกมันก็เน่าครับ คือบ่โฟกัส อืม มาพี่น้อง มาแกงกัน อันนี้ผักขี้เหล็กสองก้อนซาวบาทกับรวมนี่เด้อพี่น้องชุดแกงหนึ่งซาวบาท แบบของพอเจาะกินเทื่อเดียวเนาะ อันนี้ใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง อืม แล้วก็ มีเครื่องตำเนาะ เป็นผักหัวหอมแดงกับ พริกแห้งครับ อันนี้ก็เป็นผัก ผักหลายกว่าผักขี้เหล็กเนาะ อันนี้ตะไคร้ทุบนะครับ บักพริกหลอหรือว่าลูกโดด อ่อมใส่ใบผัก ผักต้นหอมหรือว่าผักบั่ว มันสิหวานเนาะพี่น้อง แล้วก็ ใบแมงลักหรือว่าผักแมงตูเนาะ ผักขาที่เราไปเก็บมา แล้วก็อันนี้ครับ ถุงละห้าบาท น้ำยานางครับ ขี้คร้านคั้น ซื้อให้ผู้เฒ่าเขาเจ้ามีรายได้ เครื่องปรุงบ่มีหยัง มีเกลือ ปลาแดก แป้งนัวเท่านั้นล่ะครับ มาพี่น้องมาแกงกัน มาพี่น้องข้างน้ำ ใส่ เครื่องแกงลงไปเนาะ แล้วก็ใส่ ตะไคร้ทุบนะครับ เพื่อความหอม บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง สิอ่อมแบบบ้านผมเนาะ หลายคนสิว่า <coughs> ผักขี้เหล็กสองก้อนหนึ่งคือ คือใส่ อั่น น้ำยานางหลายแท้ติ อยากซดน้ำเนาะพี่น้อง มันก็สิใส่นี่ลงไปนะครับ หนังเราต้มจนนุ่มเนาะ ผู้เฒ่า เฒ่าบ่มีแข้วหยำ ใส่ลงไปครับ ผักขี้เหล็กฟูขึ้นนี่ก็เต็มหม้อคือกันล่ะครับพี่น้องสองก้อน บ้านผมสิบ่มักใส่ข้าวเบื่อเนาะ บ่ว่าจะเป็นแกง หน่อไม้หรือว่าแกง ผักขี้เหล็กครับ สิมักแกงจั่งซี้ล่ะครับ น้ำโจ่งเลง อือ ผักขี้เหล็กก็ฟูขึ้นก็เต็มหม้อคือเก่าพี่น้อง แล้วก็สิใส่เกลือจักหน่อยครับ แล้วก็ปะไว้ให้มันเดือดเลยก็จั่งใส่ปรุงปลาแดกครับ กับแป้งนัวเนาะ อืมครับ ถิ้มไว้จั่งซี้เลยให้มันเดือดเนาะ เดี๋ยวลุงมัดผมให้ก่อน เดี๋ยวจั่งกิน อ่ะกินกุละอ่ะ เอาแบบกลมหรือว่าแบบแบน เอาแบบนี้วะอ่ะกิน
ไม่ไงบอบ
แม่โพดหนูก็แบ่งติล่ะ อืมหม้อฟดบอกๆ
ยัง
ไอสิไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้ สิไปกับย่า พาย่าไปหาหมอไปอยู่บ่ หึ เป็นไข้ไปโรงเรียนบ่ได้ดอกพี่น้อง เอิ้นป้าลุงกินนำแหน่เปียง
บัว
เอ้า ป้าลุงกินนำน้องไอแหน่ติว่าซั้น
ว่า
หือ
อื้อคือเป็นแต่แซ่บแท้ยังไงกินน้ำแน่
อะไรไหน
กินซะ กินซะเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำเต้าหู้กับน้องไอหั้นบ่
ไงอยู่กูมานัง
อาหารจานกิน
อ่ะสวัสดีป้าลุงแล้วบ่คือบ่ทันได้สวัสดีป้าลุง
ไงอยู่กูมานัง ข้ามไง
อืม
สวัสดีป้าลุงก่อนไวไว
สวัสดีจ้าก่อน
ไม่ตา
สวัสดีจ้า มาเด้อกินน้ำเต้าหู้น้องไอหั้นตั่ว เอ้า
อืม
คือว่ารู้
เครื่องเบิดเลย ของมือพริกเดียว ก็หูความ เอามือตรงตรงเลย
อืมเช็ดปากออก
จักจินะ
หือ เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่ มาเด้อกินน้ำเต้าหู้กับน้องไอหั้นบ่
บัว
เอ้า คือสิบ่รู้ล่ะ ลุงบ่พาไปขึ้นบันไดเลื่อนเดะ
เจ็บ
เออเออมันเจ็บแล้วล่ะแล้วแล้ว ลุงบ่พาไปขึ้นบันไดเลื่อนเดะ ไปอยู่บ่ บ่ไป ลุงสิไปกับปู่กับย่าเด้อ น้องไอบ่ต้องไปเด้อ
ไป
ไปก็เอิ้นปลาลุงมากินนำติ
ไปลุงมากินนั่นก็
มากินน้ำเต้าหู้กับน้องไอเด้อ
มันก็อาสาเอีย
ฮะ
มันก็เอีย
เอาอีกอยู่บ่อะ เช็ดปากด้วย เช็ดปากด้วย ลุงลุงสิเบิ่งแกงผักขี้เหล็กก่อน
มันก็พ่ออยากเอา
บ่อยากเอาก็เอาวางไว้ติล่ะ ขอบคุณค่ะลุงหรือยัง
กา กา
อร่อยไหม เดือดแล้วพี่น้องเราก็ปรุง ใส่ผงชูรส ช้อนชาหน่อย ใส่ปลาแดกครับ ปลาแดกบ้านเด้อพี่น้อง ปลาแดกเบิ่งโตงามงาม เราสิใส่น้ำปลาแดกโลดนะครับ จักทัพพีหนึ่ง พร้อมใส่ใบผักหลายหลายครับ แซ่บเด้อพี่น้อง ลองซดน้ำ พอเจาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยครับ พร้อมกินเทื่อเดียว สองคาบสามคาบคือเก่าล่ะครับเรือนผม มีอยู่สามคนเนาะ ใส่ลูกโดดลงไปครับ ลูกโดดหรือว่าพริกหลอ แกงบ่ยากครับผักขี้เหล็ก โอเคสิกะแลบ เดือดแล้วใส่ใบผักลงไปครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ มันสุกพร้อมกันครับ หอมหอมหอมผักอีตู่ผักขา ใส่ข้าวเบือก็สิเป็นแซ่บอีกแบบหนึ่งเป็นอั่วรั่วเนาะเอาคำเข้าต้วยเอา บ้านผมบ่ค่อยถนัดปานใดครับแบบ บ้านผมถนัดซด อืม ใส่ภาพยนตร์ หอมเตะดังขนาด ตั้งไว้จนผักยุบผักสุกพู้นล่ะพี่น้อง จั่งปรุง แนวกินเช้าเนาะ ผักสุกแล้วพี่น้อง อืม น่ากินบ่ ใส่หนัง ปิดไฟ
อะไรจูออก
กินหมูปิ้งบ่
ไม่อยากนอนที่ออก
บ่กินดอก
คิงฮ้อน
ไม่ว่าไปโรงเรียนอะไรที่ออก
บ่ไปโรงเรียน สิไปยังซั่นบ่ไปโรงเรียน
แต่จะไปไป
ฮะ
ไปก็ไม่
ไปสิไปสิไปยัง
แล้ว
มาหาลุงเบิ่งอยากไปยัง บอกป้าลุงเบิ่งน้องไอสิไปหยังเกาะ น้องไอสิไปหยังเกาะ
งานไปหาหมอนี่ว่า
อย่าจกปาก
จะไปหาจะไป
อยากไปหาตาเพ็ง รู้จักซะบ่ว่าตาเพ็งอยู่ไส
จะเป็นเรื่องนะ
อยู่เรือนนา แซ่บบ่ล่ะ มันขมบ่
หืม
หนังเปื่อยอยู่
ใหญ่
ซาวบาท ชุดละซาวบาท
ทำแกงซ้ำนี่แหละแกงไรมัน
แกงหลายบ่แซ่บ
แบบ เอาว่ายังหลายหลายแล้วก็ แซ่บ หอม
สวัสดีป้าลุงก่อน
บริกา
สวัสดีจ้าสวยๆ ก้มหัวลงด้วย ยืนขึ้นดีๆ ยืนขึ้นดีๆ
บริกา
น้องไอจะไปไหน
จะไปอาจะไปกา
จะพาย่าไปอะไร
ป้าป้าอยากไปอาบอ
พาย่าไป
ไปบยีราฟ
ยีราฟที่ไหน
ยีราฟอยู่นู้นยีราฟอยู่
ไทยกะเลิงเอ้ยไทยปนลาว
มันจะไปบนใจกู
มาบอกป้าลุงดีๆติล่ะเนี่ย
ว่าเราจะไปบนใจกู
ไปเบิ่งอิหยังเกาะ
เราจะไปบนใจกู
ใจโก้อิหยังบุ
ใจก็อยู่ปุ่ม
ย่าคือนานมาแท้ย่าเฮ็ดหยังอยู่
แล้วก็
มันสวยเหรอเอิ้นย่าแหม
ยาไม่จัวแล้ว ยาไม่จัวแล้ว
มันสิบ่ทันหมอเดะหั้นแหล้ว
จะไปจ้างหมอดิ
ไปพาย่าไปหาหมอครับพี่น้องอยู่ศรีสะเกษ เพิ่นให้หลานพาไปละมื้อที่ผมไปเวียงจันทน์เนาะ แต่ว่ามื้อ มื้อนี้เขาเจ้านัดอีกรอบหนึ่งเนาะ จั่งไปเบิ่งว่าเป็นหมอแนวใดครับ อยู่ศรีสะเกษพู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิใช้ทางลัดหรือว่าบ่จัก ใช้ทางลัดไปทางเขาชีทวนเนาะ ไปท่าศาลา เข้าบ้านเจีย ทะลุออกกันทรมนะครับพี่น้อง บ้านผมมันอยู่เขตติดกันกับศรีสะเกษนะครับ ปะ จั่งไปเบิ่งกันพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วก็ออกเดินทางครับ บ๊ายบาย กลับมาจั่งมาสีข้าวครับพี่น้อง ข้าวสามสี่สอบนี่ล่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วย ไปหาหมอกับน้องไอนะคะ
มากันยังไงนะจ๊ะ
บ่ให้ไปโรงเรียนพี่น้อง ไข้อยู่ มีขี้มูก ก็เลยบ่ทันได้ให้ไป คือสิเบิดอาทิตย์ละมื้ออื่น อากาศเปลี่ยนแปลงเด็กน้อยไข้หลายครับ พี่น้อง ปะ มาฮอดแล้วพี่น้อง เพิ่นตำนานหมอกระดูกมือเปล่า อาจารย์ต้อมลูกชายผู้เดียวผู้สืบทอดหมอพื้นบ้านครับพี่น้อง น้องไออย่าไปใกล้ น้องไอดูอะไรน่ะ คืออะไร ถ้าเรามาบีบพี่น้อง อันนั้นผู้เป็นเจ้าของนะ ฮะ ไปยังเกาะ อย่าไปใกล้หมา เอาไปถ่ายรูป หันหน้ามาทางลุงพี่ พี่หันหน้ามาทางลุงพี่
เอา เอามันก็ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่บ่
ตัวใหญ่ เอ้ยไหน
อย่าไปจกเด้
น้ำบุได้ย
นำเข้าเจ้า เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นบีบพี่น้อง
เป็นโดนแล้วบ่นี่คะ
โดนแล้วอีแม่เอ้ย
โอ้ยจ่อยโดนแท้
จังว่าชวนมาแต่กี้ก็บ่อยากมา สิไปหาแต่หมอโรงพยาบาล
ใส่เสื้อไว้บ่
ใส่เสื้อ
น้อยๆก็มานำหมู่หวาน
มาที่ละหมู่มายังบ่มีผู้เอาให้
อืม
ก็อยู่กันซ้ำนี่ พ่อใหญ่ก็ไปส่งหลานผู้หนึ่งอีกไปโรงเรียนโรงเรียนรัฐ รถ อยู่บ้าน ปิกอัพกับมอเตอร์ไซค์
เป็นจักมื้อแล้วนี่
โดนละได
อาปฏิโทตัวอยู่โดยใหม่ได้จังได
อยู่
เจ็บบ่ยาย ฮะ
เจ็บอยู่
ฮะ
เจ็บอยู่
แต่แต่อดได้อยู่เนาะเออเจ็บแฮงก็บอกเด้อ เจ็บมันตึงอยู่ มันปวดมัน
มันอ่อนมันหยุบมันเลย
ตัวนี้เรามาไหว้น้อยเดียวเออมีแห้งกันย่างได้แล้วล่ะ
เช็ดปากออก
หมอคันมาแต่แม่ชวนมา
อืมย่างได้แล้วลูกบ่ต้องไปโรงเรียนเลย
โรงเรียนก็บ่ได้ไป
มาถึงมา
โรงเรียนก็บ่ได้ไป
มอใดนะ มสอง
นี่สองหลังเพิ่นเป็นพี่น้องกันเนาะพี่น้อง เรือนสองหลังนี่เพิ่นเป็นพี่กับน้องกัน เพิ่น จัดกระดูกคือกัน นวดแผนโบราณน่ะพี่น้อง แบบว่าเป็นหมอแผนโบราณเนาะ แบบหมอพื้นบ้านนะพี่น้อง เรือนหลังนี้ก็คือกัน รถจอดไล่ซ้ายอยู่นี่แม่นเบิดล่ะครับ รถจอดยาวๆอยู่นี่แม่นเบิดล่ะพู้น อยู่ใต้ร่มบักมี่พี่น้อง นวดคือกันพี่น้อง อันนี้เป็นเสี่ยวอีพ่อเลาแนะนำมาเนาะ อยู่ศรีสะเกษ อยู่บ้านทาม ตำบล ตำบล ตำบลทามเนาะ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ใกล้ใกล้บ้านเจีย บ้านเผิ้งแหละครับพี่น้อง สาวน้อยน้อยผ่าเฝือกออกแล้ว ย่างคันเท้าลงรถ เพิ่นนวดให้คราวหนึ่งจัดกระดูก มันจัดเส้นเนาะ คราวเดียวก็ย่างได้พี่น้อง ย่างลงน้ำหนักได้เลย คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง แม่มานวดซ้ำรอบสองเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ